สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามากินแกงหน่อกันครับ นี่ครับ หน้าฝน ที่การทำก็ง่ายๆครับ แบบบ้านๆเลยครับ บ้านๆดิบๆเลยครับ นี่ อันนี้หน่อไม้ต้มแล้วครับ ต้มแล้วทีนี้ก็นำมาบุหรือว่ามาทุบธรรมดานี่แหละครับ เนาะ นี่กดนี่ หั่นเป็นท่อนนี้แล้วก็บุอย่างนี้ครับเนี่ย ทุบก็ได้ ไม่ทุบก็ได้ครับ แต่ผมว่าอันนี้มันจะดูน่ากินกว่า นี่ครับ จะออกมานี่ นี่ แต่สำหรับคนไม่มีเวลาก็ไต่เป็นท่อนอย่างนี้เลยก็ได้ครับ นี่ แล้วก็แกงได้เลยครับ เอาเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนาะ อันเนี้ย นี่ครับ วัตถุดิบก็มีหน่อไม้ พริกขี้หนูสวนด้วยครับ นี่ใบแมงลักครับ ใบยะนาง ตำเองคั้นเองเลยครับ เนาะ แล้วก็ข้าวคั่วครับ พร้อมนะครับ ปลาลงปลาร้านิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสัน โอเคครับ อันนี้น้ำปลาแดกเด้อครับ น้ำปลาร้า ด้วยรสดี รสดีจักหน่อย พอ น้ำปลาจักหน่อย ผงนัวจักหน่อยนะครับ นี่ครับ มีเห็ดฟางก็ใส่เห็ดฟางตามที่เรามีครับ ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ สีสันก็จะประมาณนี้แหละครับ โอ้ เดี๋ยวชิมจักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ปรุงเครื่องไว้แล้ว โอเค พอดีเลยครับ นี่ก็โรยผักแมงลัก ใส่ใบแมงลักไปครับ จะได้หอมๆ ชอบหลายก็ใส่หลายนะครับ บางคนว่ามันหืนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนอีสานนี่ชอบกันครับ นี่ เออ เฮ้อ อะยะ เต็มกระทะ เหนียวร้อนๆ นี่ครับ นี่ สีสันมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนาะครับเนาะ นี่ กับข้าวบ้านเองครับ อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ที่ไหนก็ยังว่านะครับ ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา แต่ก็ต้องไปหาเงินหาทองเนาะครับเนาะ นั่นเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ผมก็นานๆ ที่จะได้ลงครับ ไม่ค่อยมีคลิปมีอะไรลงทุกวันแบบพวกช่องอื่นเขาหรอกครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับเด้อ นี่ครับ หน้าตาเสร็จแล้ว เทใส่ชามแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละครับ มันก็ดูธรรมดาธรรมดาเนาะ ไม่ค่อยสวยหรูสวยงามแบบในตะลงตลาดที่เองซื้อเขานะครับเนาะ อันนี้เราทำกินเอง แต่รับรองว่าซีดเลยครับ ลูกโดด จริงใส่มีผักอย่างอื่นใส่ก็ได้ครับ พวกชะอมก็ได้เนาะครับเนาะ ผักชะอมนี่ถ้ามีใส่ได้ครับ แกงแบบบ้านๆเอง ไม่งั้นก็มีปลาช่อนย่างอะไรอย่างนี้เนาะครับเนาะ แกะใส่ โอ้ย แซ่บหมดแล้ว มาครับพี่น้อง